สวัสดีครับ พี่น้องปองกกพี่น้องปองปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับ มาพบกับบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ มาพบกับบรรยากาศนะครับ ช่วง เอ้า เหตุการณ์หยังน้อครับ พี่น้องครับ นะครับ ไฟดับปรึบเลยครับพี่น้อง กับบรรยากาศ เหตุการณ์บ่คาดคิดนะครับ พี่น้อง เป็นหยังน้อไฟคือดับ
มีมาไหม มีมากันไหม มี
นี่ครับพี่น้อง ไฟฟ้านะครับ เคียงปั่น เป็นหยังน้อพี่น้องครับ อันนี้
ชูกำลังใช่ไหม
ครับ บรรยากาศโดยรอบๆ เอ้า ไฟมาแล้วครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศนะครับ รอบๆ บริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศช่วงนะครับ รอสตรีมไลฟ์สด โอ้ นะครับ ครับ ไฟสมัครอยู่ สะบัดพี่น้อง สับขั้วไฟแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อุ้ย
อะไร
เปิด <laughs> แม่ปวงครับพี่น้อง ครับ กับบรรยากาศรอบๆ บริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ
มันเป็นเอ็มร้อยเลยค่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ช่วงแลงๆนะครับ พี่น้องครับ อยู่รอบๆบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
อะไรพูดอะไร อันนี้ของฟรีหรอ 10 บาทจ่ายมา เอาไฟทำไมดับ
ฮะ กินข้าวแล้วบ่แม่
อะไรคะ
กินข้าวแล้วบ่จ้า
บ่จ้า บ่กินข้าว
หน้า
บ่กินกับบ่จ่อยดอกค่ะ
บ่ หน้าเพิ่นคืออ่องตองแท้
จ้า อุ้ย ฮ้อนบักคักเลยค่ะ
ฮะ
ป๊าด โฆษกสาว
นางเอกสาว
ป๊าด อู้ สะออนแหม
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้ พี่น้องที่รับชมทางช่องพระเอกออกน้ำแล้วกันครับ
ครับ ป๊าด
สายน้ำครับ
ครับ
เป็นน้องชายของสายชนครับชื่อว่าสายน้ำครับ
ครับ โอ้ สายน้ำติ
ครับ สายน้ำครับ
ป๊าด โอ้ย เพิ่นในคาบนี่คือหล่อเลยวะ
เฮ้ย นี่ดอก
นาย โอ้ย อย่าเพิ่งแตก โอ้ย เด้อ จังได๋ก็สูงแม่หอยบ่ได้ดอกโอ้ย
อะไรจ๊ะ
มันหน้าเพิ่นคืออ่องตองแท้
โอ้ย อย่ามันซุ่มไข่ให้ มันสิเห็นตุ้มเฉียงมันล่ะ
เออ
มันสิเห็นสิวฝังลึกเลย
โอ้ย ครับ กับบรรยากาศรอบๆ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ป๊าด
กินกับแบบกระป๋องครับ กระป๋องครับ
เออ ระวังอันนั้นเด้อ อ่ะ
ระวัง ระวังนี่แม่ เมาครับ เมาน้ำแดง
ระวังดีด ทำกาแฟวันนี้นี่
มาอันวะ
มาดีด ตามมาแดง นี่ครับ
กินข้าวไปครับ
มันรสชาติจังใด
เดี๋ยวครับ
บอกพี่บอกน้องเนี่ยรสชาติจัง อ่ะ ชิม ชิมให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ แซ่บครับ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย <laughs> อันนั้นว่าอันนั้นหัวเรอแล้ว ลองกินเบิ่งแล้วก็ป๋องหนึ่ง
เป็นไงครับ
มันสิออกกลิ่นคือจัง
คือเอ็ม
คาราบาว เออ คือจังเอ็มร้อย
ม้าแดงพัดมันนะ
แม่น
กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วครับ นี่แหละกินในนี้แล้วมันก็เลยบ่อยากเข้าไปเลย
แม่นบ่ โอ้ย จะกินนี่เท่ากัน ยังอยู่บ่หิวข้าวเนาะ
เอาอีหลี มันแบบอันเฮ็ด พี่น้อง การันตี แซ่บแน่นอนครับ
แซ่บแน่
<laughs> ทีมงานเฮานะครับ พี่น้องครับ
เอานั่นดิ นี่เอากล้องมาถ่ายไว้เวลากินไหม ว่าแม่ลูก นี่อาจารย์นักดนตรีเอาทุกคน แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เดี๋ยวล่ะ นี่
ให้นักดนตรีแน่นะ
ให้นักดนตรี เออ ทางนี้ย้อนแสงสิมาเบิ่งนี่อาจารย์ อันพี่น้องครับ นักดนตรี เดี๋ยวสิให้น้องอุ้มรีวิวว่ารสชาติเป็นยังไง ผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืนซิมไปครั้งหนึ่งแล้ว ใช้คำว่าอร่อย เหมือนน้ำผลไม้ เหมือนน้ำ
โอ้ ขอบคุณครับ
มันจะบ่ขิวเนาะ เนาะอาจารย์ กินเข้าไปนี่ กินแล้วอยากกินอีก พี่น้องลองมึง เดี๋ยวขออนุญาตบัดคำเลยเจ้าที่
กินแล้วขึ้น
เดี๋ยวจะเอา
กินแล้วขึ้นครับ
โอ้
โอ้
เออ เดี๋ยวขอป๋องหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวไปให้ผู้
ครับ
อ่ะ จัดไป เครื่องดื่มหมาแดงพลัสครับ พลัสหมาแดง มัน
เอาเสื้อไหมเขาแม่นี่
พี่น้อง แซ่บการันตีนะครับ เพราะว่าเสี่ยอ๊อกชิมแล้ว
เย็นๆ มันจะบ่มีรสชาติ แล้วรสชาติของเครื่องดื่มครับ ก็โทนที่อร่อย
โอ้
เห็นที่พ่อกินแล้วก็อยากนำแล้วล่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ จั่งมาพบกันในคลิปต่อไปครับ